มาเสยแบบเอ้า big win ครับพี่น้องเอ้ย85 บาทโอเคอันแรกไป ชัวร์โอเค big win 120 บาทโอเคมึงขาหักเลยบอกน้องเออห่วยยะสวนไหมล่ะขาหักแล้วมึง ขวาไหมสุดยอดชัวร์ไป ยังไงก็โดนยังไงก็เดิน ไปซ้ายไปชัวร์ ยังไงก็เดินยังไงก็เดิน ขวนมาอีกชัวร์300 300พอ big win 340พอแล้ว
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเด้อ ใครอายุต่ำกว่า 18 ปี หมอยบ่ทันหลาย อย่าเพิ่งมาเบิงเด้อ อย่าว่าบ่เตือน
สวัสดีครับผมมาพบรายการสล็อตนายฮ้อยนะครับวิถีชีวิตแบบสล็อตสล็อตนะครับผม <laughs> มาวันนี้ผมอยู่เกมโรมาทุน50 บาท บ่บอกกันหลายผมกดไปแล้วตอนนี้ <laughs> มาก็พี่น้องที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ผมเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย เพื่อจะเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปแบบนี้ต่อไปเด้อ เนาะบัดนี้มาเบิ่งเกมโรมากันก่อน ตอนนี้เบ็ด4 บาทสิบอกว่า 4.5 กะจังใดจังใดบุ <laughs> เอาเป็นว่าเบ็ด4 บาทตามนั้นเฮาตามที่รู้กันแหละ ผมมากับทุน50 บาทเด้อมื้อนี้เด้อ ทุนหน่อยจักหน่อยเด้อบ่หน่อยจักหน่อยหน่อยบักเติบเด้อล่ะไปเพิ่มเบ็ดใส่ก่อนเฮาจะเบ็ดจุด5เอ้ย7 บาทจุด5มานะพะนะ <laughs> เบิ่งดูมันสิแตกผมบอกโรมามื้อนี้ตอนนี้ผมเล่นกันอยู่อุ้ยดอกนี่82 บาท <laughs> มาเสยแบบเอ้า big win ครับพี่น้องเอ้ย85 บาทโอเค ไปกำไรมา50 กว่าบาทแล้วลด bet ลงเฮามันแตกแล้วเฮาต้องลด bet ลงตัว ตอนนี้ผมเล่นกับ จะโมงแล้วล่ะ4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกับอีก10 นาที มึงหันมึงในการเมื่อกี้ <laughs> กำลัง11 นาที4 ทุ่มก็อีก10 นาทีนะพี่น้องเอ้ยผมเล่นเกมโรมานี่ ตอนนี้ค่ากงค่าแกงก็อยู่300,000กับอีก18,000กว่านั่นแหละค่าแกนมัน <laughs> ไปเป็น12 บาทมึงดู ตอนนี้กำไรเฮาก็มาแล้ว50 บาทพี่น้องเอ้ย หมุนบีเข้าหมุนบีมื้อนี้เทคนิคกับบ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็คือ สมมุติว่าเขาเดิน bet แม่นบ่โอเค72 บาทสมมุติว่าเดิน bet มันแตกจังซี่เห็นบ่ถ้ามันแตกหลายๆปุ๊บแตกแบบหนักๆเลย เฮาสิลด bet ลง ถ้ามันแตกแบบพวกพระพวกพระมาน่ะเฮาสิลด bet ลงเพราะว่าหยังรู้จักมันบ่เพราะว่า มันสิดูดขึ้นเห็นบ่เห็นบ่มันดูดขึ้นบ่แตกเลยเห็นบ่ <laughs> นี่แหละ คันสมมุติว่ามันแตกปุ๊บเราเพิ่ม bet ใส่มันเสีย เมิดเด้บอกเลยว่าเมิดดากเจ้าได้แท้ <laughs> ยังไงก็หมดตูดนะครับผมบอกเลยว่ายังไงก็หมดตูดแต่ถ้ามันดูดคืนไปแล้ว เราเพิ่ม bet ใส่เลยครับผม <laughs> มาเพิ่ม bet ใส่ bet 12แล้ว มันต้องแตกแล้วมันนี่ผมตั้งเป้าไว้จักเอาจัก400-500ก็พอเอาบ่หลายดอกมันนี่ <laughs> ทุน50 บาทเอาจะเอาเป็นหลักพันก็สิยากอยู่ผมว่า โอ้ยกดผิดกดผิดหาเอ้ย <laughs> คันเป็นทุนเป็นพัน 2,000 3,000สิโอ้ยาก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 อี30 บาท โอเค ไปเฮาผมว่าลดเบ็ดลงเฮา สิลดหรือเฮาสิเพิ่มดีเพิ่มดีเพิ่มดีกว่าไป12 <laughs> เมื่อกี้ bet 9ไป 12เอา เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้แตกหนักเลยมันแตกแค่เท่าไหร่ก็30 บาท มันมาแบบโพพะโพพะเป็น100 200จังซี่ ถ้าเป็นแตกเป็น100 200เขาจังอันนั้น bet จังลด bet ลงโอเคเนาะ ไปกันต่อไปเหลือ bet 9 บาทเท่า กระดุงมาชูว่ามาอีก3 บาทมากระดุงดอกนี่ <laughs> โอเค อู้องุ่นได้อยู่ หัวพญาแมวนั่นแหละสวยงาม ให้ปลาแดกอีกชั่วลงไปมาขออีกแค่นึง free spin นั่นแหละแก้วแก้วพี่น้องแก้ว <laughs> มาอีกนั่นแหละหาเทีย อุ้ยบ่มีเทียที่10เฮ้ยเบอร์นี้ อันนี้ free spin หาเทีย เสียดายเสียดายจะได้10ไหม <laughs> มีหายได้10ได้ละรูปมาอีเดียวเนี่ย โอเค6 บาท หวนอีกชั่วลงไปนั่นละ6 บาทอีกแล้ว <laughs> คอยเล่นกินหน่อยให้ ปั๊บลงมา เหมือน <laughs> โอ้ได้แค่6 บาทได้แค่12 บาท โอ้ อย่างว่าพี่สปินไหมเกลือครับตัวนี้ กระดงอีกลงมาน่ะสวยงามชั่วมันลงไปอีกบ่ กันทันไทยมาแดกมาช่องแรกนะ สวยเลยเด้เมื่อกี้8 บาท กระดงอีกชั่วไป4 บาท มันก็มาผิดหม่องเนาะ <laughs> แดกแดกเอ้ยมันคือมาจังซี่วะไล่ออกจากงาม แต่บ่แตกให้ไปรถเบ็ดลง สิดูดขึ้นแล้วล่ะเพราะมันของ free spin เมื่อกี้เด้ เห็นบ่ ดูดขึ้นยับยับ <laughs> ดูดขึ้นยับยับ บ่แตกเลยไปพอแล้วมันต้องแตกแล้วจังหวะนี้เพิ่มเป็นไซมันเหรอ โอเค แตก แตกแตก อุ้ยบ่มาวะไป เปิดเป็นลงห้องแต่มันดูดขึ้นอีก <laughs> เมื่อกี้มันแตกเด้แต่ตั้ง40 กว่าบาทละ ไม่ตาย9 บาท ว้ายหมุนลุนๆอยู่โอเค6 บาทนี่แหละกระด้งนี่แหละชั่วมันลงไปนั่นแหละองุ่นไหม เฮ้ยมาขั้นเขียวเลยเนาะ <laughs> เอ้ย ให้อีกจะน้อยแน่ก็ไม่ได้3 บาท องุ่นชั่วลงไปอีก3 บาทมาอีกไหม สุดยอด ไปลงไป12ว่าไง ว่าไง โอ้ my god อีกสิ อีกสิโอ้อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ศูนย์เราได้ป่ะเนี่ย bet 15ไปเลยเอามาศูนย์แล้ว bet 15ก็ได้5 บาท ดอกนี้เบาฮอดว่ามันได้5 บาทเป็นได้ล่ะ35แล้วเนาะเมื่อกี้ <laughs> เบิดแผง ถือว่าเอาเรียงอยู่โอเค10 บาท พอได้เล่มพอได้เล่ม ไปเปิดเป็นลงห้อง bet 12ฟาบโอเค16 บาท ตอนนี้เขาได้กำไรมาเท่าไหร่กำไรมา100แล้วเนาะอุ้ยโบนัสเขา <laughs> เม็ด12 บาทโบนัสเขาเอามุงมาพยายามไม่เอาเป่า เพชรกูแทนละมือนี่ ไปคลิก to start อันแรกไป ชัวโอเค big win 120 บาทโอเคมึงขาหักแล้วบอกแม่ว่าเว้ยอย่าสวนไหมล่ะ ขาหักแล้วมึง หัวไหม สุดยอด ชัวไป ยังไงก็โดนยังไงก็โดน <laughs> มา กลางมานั่นละ ชั่วไป ลบได้ลบได้ลบได้บ่เป็นหยังให้โอกาสลบไปใส่ไปชั่ว ยังไงก็เดินยังไงก็เดิน <laughs> มาโอ้ยสวนดีให้พี่เครียดคักเนาะ สวนดีปะนี่ไปกลางมาโอ้โหลซ้ำเบิดซ้ำ บ่เป็นหยัง มันถึง3เทียบเลย <laughs> โอเค มาเขาได้มา396 บาท ตอนนี้เขามีเท่าไหร่แล้วนี่ อุ้ย500แล้ว ไม่ต้องหอดพันนะพี่น้อง ไม่ต้องหอดพันไปกันต่อ <laughs> โรบีเลีย ไปไม่ต้องหอดพันนะพี่น้องผมขอหอดพันเนาะ หอดพันผมพอเลยไปเพิ่มไปเบส30นี่แหละที่เด็ดแล้วผมว่า10 บาท อ้าว <laughs> ให้30 บาทแล้วให้10 บาทแล้วพอเลยวะ โอ้ยอย่างว่ามาเที่ยวอันเราก็หาย อีกแล้วอีกแล้ว บ่คือเราบ่คือเราไปเบ็ด15พอ เอา15ก็บ่แตก <laughs> โอ้ยเนาะ5 บาท นี่หยังอ่ะ ศูนย์ละศูนย์ละ เพิ่มเม็ดขึ้นทั้ง30ซ้ำเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว โอเค ขอจังซี่ละขอ150จังซี่ละมาอีก บ่เป็นหยังถือว่าแก่ตัวรอบเมื่อกี้นี่มันบ่ได้มา <laughs> ไป เบ็ดลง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  บ่ได้บ่ได้มันสิดูดขึ้น เมื่อกี้มันแตกเลยมันสิดูดขึ้นแล้วเด้ บักสปาร์ตัน40 บาท องุ่นอีกส่วนหนึ่งมานั่นล่ะสวยงามเศร้าหา โอ้ยบ่มีต่อว่ะ บ่มีต่อว่ะ ว่ากับนุ่งม่วงเล่นนะพี่น้องเนาะ ส่วนผู้ใดถามหาเครดิตฟรีผมลืมบอกอย่างเครดิตฟรีอุ้ย95 บาท เครดิตฟรีเด้อพี่น้องไปเอาในไลฟ์สดเด้อ มื้อนี้ ผมมีไลฟ์สดจากโมงวะบ่าย 3เนาะพี่น้องเครดิตฟรีไปเอาในไลฟ์สดเด้อกดติดตามเพจออนซอนเดสล็อตไว้เด้อ พิมพ์หาเลยออนซอนเดสล็อตเพจเด้อ ไปกดติดตามไว้เด้อผมจะมีกิจกรรมไลฟ์สดแจกเครดิตฟรีทุกมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อละ2รอบเนาะ โอเคมาร่วมสนุกสนานนำกันได้เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องรับชม คลิปนี้พี่น้องรับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานพอเด้อพี่น้องเอ้ยผมไม่ได้นำมาเฮ็ดตามเด้อเนาะ โอเคเขา free spin 4เทีย ไปเฮายาวๆยาวๆหัวสิบ่แตกให้หามเอ้ย ยาวๆข่อย มา 121โอเคเบิด <laughs> เบิดซ้ำ ไป ชัวร์90 90เบาๆไป โอเค ไปเบส15เอาอุ้ย อีกจักบาทนี่ ผมลืมว่าเงิน อุ้ยอีก60กว่าบาท70 บาทพี่น้อง1,000เอาหอดพันเอาหอดพันโอเค5 บาท เฮ้ย70กว่าบาท60 บาท60กว่าบาทเด้บ่แม่น5 บาท ตายแล้ว โอ้ตาย มันต้องหอดพันแล้ววะ บ่หอดบ่ยอมมื้อนี้บ่หอดบ่ยอม โอ้ย21ให้10 บาท โอ้10 บาท โอ้มา10 บาทเราก็หาย นี่ยังไงครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ตายแล้ว ตาย หุย <laughs> โอ้แตกไหมหอดพันให้เขาบ่นี่ ชัวลงมานั่นละ20 บาทอีกดู ปาด เอา กูศูนย์ว่ะพี่น้องผมศูนย์ว่ะ <laughs> หัวห่อนว่ะ ลดไปลงก่อนหัวห่อนแล้วตอนนี้อุ่นๆแล้ว <laughs> กำลังอุ่นเลย รูปเบื้องนี่โอ้ยวือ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 ไปแล้วทั้งหัว <laughs> ห่อนครับโอเค20 บาทแล้ว21มาให้ไปได้มาอีกสวยงาม อีกวะ เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคพี่สปิน ไหม ชัวนั่นละ5 บาทอุ้ยให้ไปแดดดอกนี่นั่นละ5 บาท โอ้ยผมมีต่อแล้ว บ่ไหวอ่ะพี่น้องบ่ไหวว่ะเม็ดหน่อยแตกยากว่ะเพิ่มเม็ดไหม เม็ด30นี่แหละ ดอกนี่90โอเค90 <laughs> ถือว่าหวานจ้วยหวานจ้วยดอกนี่อีก80มึงมาจังสิดูดูมา มาสิดูดูมาจังไดก็ฮอดละพันน่ะประมาณสิดูดู โอเค91อุ้ยบ่มาตัว ลดเบ็ดลดเบ็ดลดเบ็ด เอ๊ะเป็นเราคือมันแตก <laughs> มันดูดขึ้นมันดูดขึ้นพี่น้องครับมันแตกปุ๊บปั๊บแบบเมื่อกี้มันสิดูดขึ้น ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าถ้ามันแตกเสียมันดูดขึ้นแท้ดูดยาวๆแท้ เห็นบ่แตกทีละนิดทีละหน่อย ชั่วลงมาล่ะสะดุ้ง ต่อไปเฮาเพิ่มไปใส่ต่อมันเพิ่มไปใส่มันบัดนี้เฮา มันดูดขึ้นมาแล้วมันดูดขึ้นมาแล้วเพิ่มไปใส่บัดนี้ <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่โอเคมาอีกให้ปลาแดกอุ้ยหัวพญาแมวชั่วลงไปมียิ่งเศร้าหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ได้มา900อีก100เดียวอีก100เดียวจะได้กับพันอีก100เดียวจะได้กับพัน มา ไม่ตาย โรเบตโรเบตโรเบต10 บาทหามึงเอ้ยว่ามันสิได้หลาย10 บาท โอ้ยตายแล้วมันถอดพันในข่อยบ่เนี่ย ขอเถอะขอเถอะ มาเถอะ ไปเป็น30มาเถอะ ขอยัง2 3ดอกไถ่มา40โอเค หวนมาอีกชัวเอ้ย300อ๋อ300พอบิ๊กวิน340พอแล้วพอ โอเคพี่น้อง 1,156 บาทก็ดี50 สตางค์ พอพี่น้องพอ โอเคแต่เราก็นี้ต้องเฮาอยู่โดนมันสิมืดดาก โอเคเนาะพี่น้องไปถอนกันเฮา ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ผมไปเด้อพี่น้องเอ้ยเจอกันมื้อหน้ามื้อหลังครับผมสวัสดีครับ